ฉันชอบเธอไปยิ้มแล้วก็ดีใจ กับอะไรที่เธอให้มา ถ้าไม่คิดอะไรก็ไปไป ไม่ต้องมาใจดี
รู้ตัวดีว่าเธอไม่เคยสน รู้ว่าเธอไม่คิดกับฉันมากเกิน ไปกว่านั้น รู้ตัวดีว่าใครก็ยังฝืนถึงห้ามใจแต่มันไม่ยอมจะฟัง กันบ้างเลย
สวัสดีค่ะ Minemew ค่ะ วันนี้ที่มาอัดเสียงนะคะ รู้สึกแบบตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เราได้ไกด์น้องๆ เป็น voice director แล้วก็มีส่วนร่วมในการแบบว่าช่วยน้องๆ ไกด์เสียงเยอะมากค่ะท่านที่ชอบที่สุดนะคะ
ฉันเริ่มตั้งคำถามว่านานแค่ไหน ที่ฉันจะหยุดรัก
เพราะว่าเป็นท่อน bridge ท่อนเบา แล้วก็รู้สึกว่าเข้ากับอารมณ์ตัวเองที่สุดค่ะ
ลองพยายามมาหมดละก็เหมือนจะดีขึ้นอยู่นะ ก็ลองไม่เจอก็ลองไม่คุยเหมือนจะทำได้สบายละ แต่แค่มันเกินไปเจอสายตาคู่เดิมของเธอก็เกม O V E R
ก็ฝากผลงานเพลงนี้ด้วยนะคะ พวกเราตั้งใจทำกันมาก ๆ เลยค่ะ เป็นเพลงที่ห่างหายกันมานานนะคะ ก็อยากให้ทุกๆคนรอติดตามเพลงนี้ด้วยค่ะ
วันนี้ปุยมาอัดเสียงเพลงสินสามของ KYLINZ ทุกคนต้องชอบมากแน่ๆ เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงช้าเพลงเศร้าๆ รอดูเลย
ฉันจะเพิ่มไปยิ้มแล้วก็ดีใจ กับอะไรที่เธอให้มา ถ้าไม่คิดอะไรก็ไปไป ไม่ต้องมาใจดี
สวัสดีค่ะ Puifai KYLINZ ค่ะ วันนี้มาอัดเสียงก็รู้สึกเต็มที่มากๆเลยค่ะ เพราะว่ารอคอยเพลงนี้มาเนิ่นนาน หลังจากที่ไม่ได้ปล่อยเพลงมาตั้งปีกว่าแล้ว ก็เต็มที่มากค่ะ ท่อนที่ Puifai ชอบมากที่สุดก็คงเป็นท่อนฮุกของตัวเองค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ กับเพลงของ KYLINZ ที่ Puifai ได้ร้องท่อนฮุก Puifai เต็มที่มากๆเลยค่ะ
ฉันจะเพิ่มไปยิ้มแล้วก็ดีใจ กับอะไรที่เธอให้มา ถ้าไม่คิดอะไรก็ไปไป ไม่ต้องมาใจดี
เราถ่ายหน้าปกแอบแบล Puifai ก็ฝากผลงานเพลงนี้ด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบ แล้วก็ฝาก support KYLINZ ไปนานๆนะคะ อย่าลืมไปฟังเพลงนี้กันนะคะ เพราะว่าพวกเราเต็มที่มากค่ะ
ดูการ์ตูนกันอยู่ค่ะ
ดูการ์ตูนค่ะ
เขา
ตีหนู
เขาตีหนูเหมือนกันเลย
เขาตีหนูฝ่ายเดียวเลย หนูถือตุ๊กตาอยู่ไป
ดูเขาตุ๊กตามา
ทำไมความชอบ
อายุอายุเท่ากันนะคะ แต่เขาถือตุ๊กตา
ความชอบ
อ๋อ อ้าวตายแล้วเหลือหนูคนเดียว
เหงาเลยอยู่คนเดียว
ค่ะเหงา
ลองพยายามมาหมดละ ก็เหมือนจะดีขึ้นอยู่นะ แต่แค่บังเอิญได้เจอ สายตาคู่เดิมของเธอก็ game O V E R
สวัสดีค่ะ Monny KYLINZ ค่ะ คือถามว่าเพลงร้องยากขนาดนั้นไหม หนูว่าไม่ แต่ว่าความหมายที่จะร้องออกมามันค่อนข้างยากนิดนึงค่ะ
ฉันชอบเธอไปยิ้มแล้วก็ดีใจ กับอะไรที่เธอให้มา ถ้าไม่คิดอะไรก็ไปไป ไม่ต้องมาใจดี
ชอบท่อน pre-hook ค่ะ เพราะว่าเป็นคนร้องเอง
ลองพยายามหมดละ ก็เหมือนจะดีขึ้นอยู่นะ แต่แค่บังเอิญได้เจอ สายตาคู่เดิมของเธอก็ game O V E R
ก็ฝากทุกคนติดตามผลงานใหม่ๆของ KYLINZ ได้ที่ช่อง YouTube IC45 Entertainment นะคะ
ถ้าไม่คิดอะไรก็ไปไป ไม่ต้องมาใจดี
ลูกพิมพ์นะคะ เป็นเป็นตัวประกันในการที่จะให้น้องพิมพ์ร้องเพลงได้ดี
ก็ลองไม่เจอก็ลองไม่คุยเหมือนจะทำได้สบายละ Game O V E R
สไตล์อื่น
สไตล์อื่น
เอาเอาให้เข้ากับมนหรือว่าเป็นพิมพ์
ลองลองลองเอาให้เข้ากับโทนมนหน่อย
โอเคอะ
ฉันก็พอเข้าใจที่เธอทำไป คงรู้เท่าไม่ถึงการ เหลือแค่ฉันที่พังกับรอยยิ้มที่หายไป
สวัสดีค่ะ Pimkarn KYLINZ ค่ะ
กับรอยยิ้ม
กับรอยยิ้มที่หายไป
กับรอยยิ้มที่หายไป
อืม ขอใส่ลูกคอตอนจบนิดนึง
Pimkarn ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ แล้วก็มีความตั้งใจมากค่ะ เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่กว่าเราจะได้ปล่อยออกมา ค่อนข้างใช้ระยะเวลานานค่ะ แล้วพวกเราก็ตั้งใจทำสุดๆ หวังว่าทุกคนจะชอบเพลงนี้นะคะทำการบ้านมาหนักมาก เพราะว่าเป็นเพลงอกหักแรก ๆ ของ KYLINZ เลย ส่วนตัว Pimkarn ก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ด้านความรักเท่าไหร่ ก็ต้องไปทำการบ้านมาหนักมาก ก็หวังว่าทุกคนจะชอบเพลงนี้นะคะ
ฉันก็พอเข้าใจที่เธอทำไป คงรู้เท่าไม่ถึงการ เหลือแค่ฉันที่พังกับรอยยิ้มที่หายไป
ชอบท่อนแรปค่ะ เพราะว่าตัวเองได้แรปแรปคู่กับ Monny ด้วยไอ้ยะหวังว่าทุกคนจะชอบ
ก็ลองไม่เจอก็ลองไม่คุยเหมือนจะทำได้สบายละ
แต่แค่บังเอิญไปเจอสายตาคู่เดิมของเธอก็
Game O V E R
Pimkarn และเพื่อนๆวง KYLINZ ทุกคนก็ขอฝากเพลงนี้ หวังว่าทุกคนจะ support และก็ชอบเพลงนี้กันนะคะ อย่าลืมไปฟังเพลงนี้กันนะ
ไม่เห็นมีดูแล้วไม่เห็น
หนูอาบน้ำให้หยองก่อนด้วยนะ ก่อนที่หนูจะออกมาทุกคน เพราะว่าไอ้หยองตัวเหม็นมากเลยอะ ทุกคนคะวันนี้เราจะกลับบ้านกันกี่โมงดี ให้ทุกคนพิมพ์มานะคะ เม้นต์กันมาเลยว่า เดี๋ยวมีจะท้า challenge นะคะ ให้ทุกคนอะทายกันว่าวันนี้จะกลับบ้านกี่โมงแล้วก็พิมพ์กันมา
ลองพยายามมาหมดแล้วก็เหมือนจะดีขึ้นอยู่นะ แต่แค่บังเอิญไปเจอสายตาคู่ดำของเธอก็เกม O V E R
สวัสดีค่ะ Memi KYLINZ ค่ะ มี่รู้สึกว่าดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกอยากจะทุ่มเทแล้วก็ทำงานตรงเนี้ยให้มันเต็มที่มากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เข้ามาในชีวิต แล้วก็มี่ก็ชอบงานอะไรแบบนี้มากด้วย
ฉันจะเพ้อไปยิ้มแล้วก็ดีใจ กับอะไรที่เธอให้มา เธอไม่คิดอะไรก็ไม่ไป ไม่ต้องมาใจดี
ชอบท่อนไหนมากที่สุดใช่ไหมคะ ชอบท่อนของตัวเองค่ะ
มี่ลองใส่ความเป็นมี่เข้าไป
ลองพยายามมาหมดละก็เหมือนจะดีขึ้นอยู่นะ แต่แค่บังเอิญไปเจอสายตาคู่ดำของเธอก็เกม O V E R
ก็สามารถติดตาม KYLINZ นะคะ ได้ที่ทุกช่องทางแพลตฟอร์มเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากฟังเพลงนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปฟังกันด้วยนะคะ
รออัดต่อ เรามาทันเวลา หนูแว้นมาจากมหาลัยเลย เย่ <laughs> เพราะคนนี้น่าจะรอจนเปื่อยแล้ว
จริงเปื่อยแล้วจ้าเป็นหมูตุ๋นจ้ะตอนนี้
กินได้ไหมจ๊ะ กินได้ไหมจ๊ะ
รู้ตัวดีว่าเธอไม่เคยสนรู้ว่าเธอไม่คิดกับฉันมากเกิน ไปกว่านั้น ชอบไปก็ช้ำไป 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 ชอบไปก็ช้ำไป
สวัสดีค่ะ Bible KYLINZ ค่ะ
ฉันยังรอทุกวันด้วยความหวังแล้วได้พบว่ามันไม่เคยจะมี สิ่งเหล่านั้น
ก็จริงๆเรารู้สึกพยายามมากค่ะกับเพลงนี้ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็น อาร์ แอนด์ บี ที่เราอยากจะใส่ inner ลงไป แต่ว่าเราก็ยังต้อง keep ภาพรวมวงด้วยค่ะ จริงๆเป็นเพลงที่ค่อนข้างยากขึ้นมาจากเพลงก่อนๆมากๆเลย ก็เลยรู้สึกว่า ท้าทายดีค่ะวันนี้ ชอบท่อน bridge มากที่สุดค่ะ
ชอบไปก็ช้ำไปทุกทีชอบไปก็ช้ำไปคนดีชอบไปก็ช้ำไป ชอบไปก็ช้ำไปทุกทีชอบไปก็ช้ำไปคนดีชอบไปก็ช้ำไป
หนูอยากนั่งร้องเพลงแล้วหนูแต่หนูเจ็บคอมากเลยวันนี้หนูเข้าห้องอัดแล้วเสียงหนูแหบมาก เสียงหนูแบบแคร็กด้วย แต่ว่าร้องเพลงก็พอจะได้อยู่ค่ะ ก็ Bible ขอฝากผลงานเพลงล่าสุดนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปฟังกันเยอะๆนะคะ
รู้ตัวดีกว่าใครก็ยังฝืนทนห้ามใจแต่มันไม่ยอมจะฟัง คำอ้างเลย
ไม่ยอมจะฟัน
รู้ตัวดีกว่าใครก็ยังฝืนทนห้ามใจแต่มันไม่ยอมจะฟัง คำอ้างเลย
สวัสดีค่ะ Wawa KYLINZ ค่ะ
รู้ตัวดีกว่าใครก็ยังฝืนทนห้ามใจแต่มันไม่ยอมจะฟัง คำอ้างเลย
วันนี้ Wawa ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นกับกังวลเลยค่ะ เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่อกหักแล้ว Wawa ไม่รู้จะสื่อว่ายังไงค่ะ แต่พี่ๆเขาแนะนำซีรีส์ให้ Wawa ดูเลยค่ะทำให้ Wawa เข้าใจเพลงนี้ความหมายเลย ก็หนูรู้สึกว่าขอบคุณพี่ๆเขาด้วยค่ะ
ตอนนี้น้อง Wawa กำลังฝึกร้องเพลงอยู่ เพราะว่า น้องมีปัญหาในเรื่องของภาษา เพราะว่าน้องเป็นคนจีน
ไม่ยอมก่อน มัน
มัน
ไม่ยอม มันไม่
ยอม ท่อนที่ชอบที่สุดก็คือท่อนของตัวเองค่ะ
ชอบไปก็ช้ำไป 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 โอ้ โอ้ ชอบไปก็ช้ำไป ชอบไปก็ช้ำไป ชอบไปก็ช้ำไป
ไคลินแต่ละคน
ใครดื้อสุด ใครดื้อสุด
อะ
ใครดื้อสุด
ใครดื้อสุดหนูค่ะ หนูจ้ะหนูค่ะ หนูดื้อสุดค่ะ ขอให้ทุกคนมาฟังเพลงนี้กันเยอะๆด้วยนะคะ เพราะว่าตั้งใจมากเลยค่ะ